กลายเป็นว่าลำนี้นะครับ เรือทำการหมุน ตรงกลางร่องน้ำนะครับ กลับลำ เอา หัวเรือออกทางทะเลนะครับ ออกปากอ่าว ก็ใช้เวลากลับลำประมาณ 5-10 นาทีนะฮะ เพราะว่า บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ไปเต็มเรือเลยครับ ตรงหัวเรือก็มีตัว bow thruster นะครับ หนึ่งตัวนะฮะ มันจะช่วยขับในการเลี้ยวในการ ดันหัวเรือออกมานะฮะ แต่ตอนหัวก็มี เรือ tug นะครับทำหน้าที่ในการดันอยู่ เป็นเรือสำหรับลากจูงโดยเฉพาะหรือว่าดันเรือสินค้าขนาดใหญ่โดยเฉพาะเลยนะฮะ มีพละกำลังแรงม้าที่ สูง แล้วก็เยอะเลยนะครับ ดูจากขนาดเรือกับลูกเรือที่อยู่ตรงหัวเรือเล็กๆครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ผมไม่ทราบแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเรือลำนี้เป็นของสัญชาติอะไรนะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆจะเข้ามาหาสาระตรงนี้ก็ขอบอกเพื่อนๆได้ว่าผ่านไปก็ได้นะครับ เพราะว่า มีโอกาสได้เห็นเรือตรง หน้าท่าตรงนี้ ผมก็เลยเก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมกัน ข้อมูลมันอาจจะไม่เป๊ะสักเท่าไหร่นะครับ ก็อธิบายตามความเข้าใจนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันด้วยครับ ครับ เรือทักก็มีสองลำฮะหัวหนึ่งทำ หัวดันนะครับ แล้วก็ท้าย ดึงนะครับ หัวดันท้ายดึง